กับแก๊ปฉี่เหรอคะ อืมเออฉี่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อืมอืม เดี๋ยวนะพี่อ้วน มานี่มาลูกมา เดี๋ยวได้โกงมาใหม่เดี๋ยวหนูก็ได้ ฉี่กระบะทรายแล้วค่ะ ช่วงนี้อยู่ในนี้ไปก่อนมานี่มานี่ลูก ปล่อยปล่อยปล่อย อือด้วยเหรออือไหม ไม่อือ อ่ะหนูออกมาก่อน โอเค พ่อสายแล้วหมดแต่ทำชั้น อู้ รถไม่ติดนะเดี๋ยวเอาไม้มอเตอร์ไซค์ อื้อดูแต้ม เอ้ยก็แก๊ป มือลูกมือ โอเค พี่อ้วนเดี๋ยวพี่อ้วนจะหนีไปไหนไม่ได้ไม่ได้พี่อ้วนอยู่นี่แหละ พี่อ้วนจะหนีไปไหนไม่หนีไม่หนีเดี๋ยวบีบฉี่แล้วเดี๋ยวพ่อจะออกไปแล้วมานี่มานี่ อึ๊บ มันเก่ง โอ้ขู่พ่อด้วยโอ้ขู่พ่อด้วย โอ้มอง อ๋อขู่พ่อด้วยเว้ยพี่อ้วนขู่พ่อด้วย อ้ายร้อน อืม อืม พี่อ้วน